คิตตี้ภรรยาเอส โพสต์ขอบคุณหมอที่ช่วยชีวิตสามี ในงานอีเวนท์ช่อง7ล่าสุดคิตตี้ คริสติน่า ภรรยาของเอสกันตพงศ์ได้ออกมาโพสต์ขอบคุณคุณหมอที่ช่วยชีวิตสามี หลังจากที่วูบหมดสติกลางงานบิ๊กดีเบตของช่อง7โดยโพสต์นี้คิตตี้ได้เขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งแปลได้ว่าต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆ แก่คุณหมอวิสรุตที่มาพบกันเมื่อวานนี้ ซึ่งเป็นผู้ที่บังเอิญไปในงานบิ๊กดีเบตของช่อง7ที่อยู่ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ เมื่อสามีของฉันเกิดอาการหัวใจหยุดเต้นกระทันหัน คุณหมอวิสรุตเป็นแพทย์ฉุกเฉินในช่วงเวลานั้น และมีส่วนสำคัญในการช่วยชีวิตสามีของฉัน เราขอขอบคุณอย่างสุดซึ้ง และจะจดจำบุญคุณในความช่วยเหลือนี้ตลอดไป ซึ่งคงไม่มีคำขอบคุณใดที่จะเพียงพอต่อการช่วยเหลือในครั้งนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ